สวัสดีค่ะชาวหม้อข้าวหม้อแกง วันนี้มาอยู่กันกลางขุนเขาอันเขียวชอุ่ม ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่มีคาร์บอนต่ำ เป็นต้นแบบชุมชนที่มั่นคงในทุกๆด้าน หมู่บ้านถ้ำเสือ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือน้องเจนนี่ อาสาดาวเด่นที่จะมาบุกถ้ำเสือไปกับเราในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจนนี่ค่ะ วันนี้หนูเตรียมพร้อมที่จะมาบ้านถ้ำเสือค่ะ เย้
<laughs> สวัสดีค่ะเจนนี่
สวัสดีค่ะพี่ปั้น
หืมเป็นไงคะวันนี้พร้อมไหม
พร้อมมากๆเลยค่ะ หนูพร้อมที่จะไปจับลูกเสือแล้วค่ะ
หืมทำไมล่ะคะ
เพราะเราจะไปเข้าถ้ำเสือกันไงคะ เลยต้องจับลูกเสือ
โอ้โหเพราะวันนี้เรามากันที่ถ้ำเสือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะพี่ปั้นว่าน้องๆน่าจะรออยู่ด้านในแล้วเราไปกันเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
มารวมพลังเสือกันหนึ่งสองสามเฮ้ ไปค่ะ โอ้ นี่ไงคะเสือตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยอยากได้ลูกเสือต้องทำไงคะ
ต้องเข้าถ้ำเสือค่ะ
อืมเราพร้อมอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
งั้นไปค่ะเจอกัน
อืมน้ำฝางน่าดื่มจังเลย
นี่ไงเราลูกเสือตัวน้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปั้นน้องเจนนี่ยินดีต้อนรับครับ
โอ้ ขอบคุณครับนี่ค่ะ เจนนี่นั่งนั้นได้นะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย สีสวยมากค่ะ
นี่คือเครื่องดื่มต้อนรับของชุมชนบ้านถ้ำเสือค่ะได้มาจากต้นไม้ในป่าของชุมชนเรานี่แหละค่ะทำมาจากต้นอะไรเหรอคะต้นฝาง เก่งเป็นอะไรอ่ะ
น้องเก่งเป็นไรอ่ะ
ก็กินน้ำฝางไง ก็เลยตาฝาง
เฮ้ยนั่นมันตาขวาง
ตาขวางแฮ่
เป็นไงคะสดชื่นไหมคะ
สดชื่นมากค่ะเจนนี่ล่ะคะ
ก็สดชื่นเหมือนกันค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ
ใครที่แวะมาที่ชุมชนบ้านถ้ำเสือก็จะได้ดื่มน้ำต้อนรับแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้เหล่าลูกเสือตัวน้อยแห่งบ้านถ้ำเสือเนี่ยจะพาเราไปบุกถ้ำไหนกันคะ
ยังไม่ต้องถึงถ้ำหรอกครับเพราะพวกเราได้เตรียมกิจกรรมแบบเสือๆให้พี่ปั้นและน้องเจนนี่มาสนุกกันแล้วครับ
โอ้โหน่าสนุกจังค่ะกิจกรรมแบบเสือๆ
พร้อมจะไปเสือแรกกันหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
งั้นตามมาเลย
ไป
สวัสดีครับลุงชา
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับ
พี่ปั้นครับนี่คือเสือแรกมีชื่อฐานว่าเสือโคกเด่น
มีท่าด้วย
โอ้โหทำยังไงคะเนี่ยสอนหน่อยสิ
เสือ
โคกดิน
คือเสือโคกดินเนี่ยมีการปั้นลูกกระสุนโดยการเอาเมล็ดพันธุ์ใส่ไปในกระสุนเพื่อไปปลูกป่า
แล้วนี่คือดินอะไรคะคุณลุงไปเอามาจากไหน
ก็ดินนี่เป็นดินเหนียวดินจากลำห้วยที่เป็นลำห้วยธรรมชาติที่มีความชื้นเราก็เอาดินมาเพื่อจะปั้นเป็นลูกกระสุนใครจะอาสาช่วยลุงย่ำบ้าง
มีเสือหลายตัวเลยค่ะวันนี้
ครับผม
คนแรกที่จะลงประเดิมก็คือ
หนู
ได้เลยค่ะแต่พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
เป็นเสือคลุกดินของจริงค่ะไป
อ่าย่ำไปเรื่อยอ่า
อันนี้คือเรานวดเพื่อให้มันนุ่มขึ้นเหรอ
คือดินมันจะเป็นก้อนแล้วก็แตกตัวอยู่แต่ถ้าเราย่ำเรานวดเนี่ยดินก็จะประสานเป็นเนื้อเดียวกัน เวลาเราปั้นมันจะไม่แตก
ค่ะ
อ่ะพวกเราก็ช่วยกันคลุกดินอ่าพลิกดินอ่านวดนิดนึงอ่านวด
นิ่มมากเลย
ครับ
แล้วก็พลิกพลิกด้วย เรานวดดินได้ที่แล้วใช่ไหมลูก
ครับ
อ่าลุงจะปั้นลักษณะให้ยาวๆแบบนี้แล้วก็จะเด็ดให้เป็นก้อนประมาณนี้แล้วก็คลึงแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์เสียบเข้าไป
คุณลุงคะอันนี้เมล็ดอะไรคะ
อันนี้วันนี้เราจะเพาะปลูกด้วยเมล็ดประดู่
พวกเราใช้เมล็ดพันธุ์อย่างอื่นได้ไหมคะ
ได้ได้แล้วอันนี้เราก็มีเม็ดเมล็ดพยูนะฮะสามารถเอามาปั้นเป็นลูกกระสุนเพื่อไปปลูกป่าได้
แล้วเราถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราปั้นเนี่ยเราเราเอาใช้เลยได้ไหมคะ
ไม่ได้เราปั้นเสร็จแล้วเราต้องไปตากแดดประมาณสักสองสามแดดนะได้ครับได้
โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ ตอนนี้เราปั้นลูกกระสุนแล้วนะครับทีนี้เราจะไปยิงกระสุนปลูกป่ากันพวกเราไปไหม
ไป ค่ะ
โอ้เยี่ยมงั้นพวกเราไปกัน
ไป
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมปลูกป่าที่เขาถ้ำเสือกันเราก็มากราบสักการะและขออนุญาตท่านว่าเราจะมาทำกิจกรรมแล้วก็ขอพร
กระเป๋าเราพร้อมพร้อมกระสุนเราพร้อมพร้อมหนังสติ๊กเราพร้อมพร้อม เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
ไป
ไกลมาก
ไป ไปดูแล้วไกลสุดโอ้ยไป คุณลุงคะถ้ามีแค่วิธียิงมีวิธีอื่นอีกไหมคะ
มีครับ นอกจากวิธียิงแล้วถ้าเราไม่มั่นใจว่าเรายิงไปนี่จะเป็นการปลูกป่าได้หรือเปล่า ดังนั้นก็สามารถปลูกด้วยต้นกล้าก็ได้นะถ้าหนูหนูไม่มั่นใจเดี๋ยวลุงจะพาไปปลูกป่าด้วยต้นกล้าเพราะลุงก็เตรียมขุดหลุมไว้แล้วล่ะนะฮะ
อืม
ไปไหม
ไป
เราไปกันเลยดีกว่าป่ะ
ได้ค่ะไปค่ะ
ครับผมเดินไปนี้ ฐานนี้เขาเรียกฐานอะไรเอ่ย
เสือ รักป่า
โอ้
โอ้โหทำยังไงเนี่ยสอนหน่อยดิ
อ้าวอ้าวอ้าว
มามามามันช่วยค่ะ ป่ะ
เสือ รักป่า
โอ
อืม้มีชื่อทุกฐานเลย
เยี่ยมมาก
<laughs> น่ารักมากค่ะ
ครับผมเยี่ยมมากเยี่ยมมากอ้าวพวกเราก็มาปลูกป่ากันวันนี้นะครับ
ค่ะ
วิธีการปลูกเราก็ต้องเอาถุงดำออกก่อนนะลูก
ค่ะ
เอาออกเสร็จแล้วเราก็ไปวางในหลุม พอไปวางในหลุมแล้วก็เราก็เอาเอาดินมากบ
อันนี้ต้นอะไรใครรู้บ้างคะ
ต้นกล้า
ต้นนี้ก็ต้นจามจุรี
อ๋อต้นจามจุร
จามจุรี
ี
รดให้หมดเลยเหรอ
ใช่รดให้หมดเลย
ของผมมีปุ๋ยให้มันด้วย
อ่าปุ๋ย
ไปด้วยเลย
แล้วก็ ต้องไม่ลืมเก็บขวดกลับไปด้วย
<laughs> เก็บไว้รดน้ำต้นไม้
ลูกเสือรักป่าค่ะ
เราต้องช่วยกันปลูกป่าครับ
เสือรักป่า
ต้นไม้ที่ประชาชนในบ้านถ้ำเสือปลูก นะเข้ารวมกลุ่มกันทำโครงการธนาคารต้นไม้
ค่ะ
โครงการธนาคารต้นไม้คือปลูกเปลือกต้นไม้ในใจคนก่อนอันดับแรกเช่นหนูๆเนี่ย มาปลูกป่ากันวันนี้เท่ากับเป็นการปลูกต้นไม้ในใจคนแล้วทุกคนมีความรักในการปลูกต้นไม้คือบ้านตัวเองมีไร่มีสวนเขาก็ปลูกตามขอบเขตพื้นที่นะฮะเสร็จแล้วมันมีมูลค่าโดยการตีมูลค่าต้นไม้อ่ะเหมือนอย่างกับเอ่อเราฝากทรัพย์สินไว้กับต้นไม้ดังนั้นธนาคารต้นไม้เนี่ยสามารถทำได้ที่บ้านและที่ป่าหนูปลูกต้นไม้ในอายุขนาดนี้สิบปียี่สิบปีต้นไม้ก็สามารถเอามาแปรรูปปลูกก่อสร้างบ้านเรือนได้แล้ว
อืม มีประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับมีประโยชน์มากและอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเราแต่งกิ่งนะฮะต้นไม้ใหญ่เราก็สามารถแต่งกิ่งเอาไปเผาถ่านทำประโยชน์ได้นะครับ
วันนี้นะคะปั้นก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างมาฝากกันค่ะไปดูกันเลยค่ะ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเป็นแนวคิดของการผสมผสานการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ที่ส่งเสริมให้ชาวบ้านได้เห็นคุณค่าและได้ใช้ประโยชน์จากป่าไม้ที่ปลูกเองมากขึ้นโดยจำแนกได้ดังนี้ป่าไม้ใช้สอยคือไม้โตเร็ว สำหรับใช้ในครัวเรือนเช่นสะเดาไม้ไผ่หวายสามารถนำมาสร้างบ้านทำเล้าเป็ดเล้าไก่ด้าม จอบ เสียม ทำหัตถกรรม หรือกระทั่งใช้เป็นเชื้อเพลิงในการหุงต้ม ป่าไม้กินได้ คือไม้ผลและผักกินใบชนิดต่างๆ เช่น มะม่วง แค มะรุม ทุเรียน สตอ ผักหวาน ฝาง กล้วย สามารถนำมาทำเป็นอาหาร และเป็นยาสมุนไพรได้ด้วย ป่าไม้เศรษฐกิจ คือไม้ที่ปลูกไว้ขาย หรือไม้เศรษฐกิจต่างๆ เช่น ต้นสัก ตะเคียนทอง ยางนา พะยูง พะยอม เป็นแหล่งสร้างรายได้ของครัวเรือน และประโยชน์อีกหนึ่งอย่างของการปลูกพืชที่หลากหลาย จะช่วยสร้างสมดุลของระบบนิเวศในสวน ช่วยปกป้องผิวดินให้ชุ่มชื้น อุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ
เสือคลุกดินแล้วนะคะ เสือรักป่าแล้ว ต่อไปเราไปเป็นเสืออะไรดีคะคุณลุง
เมื่อการเราปลูกป่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็เป็นเสือลุยน้ำพวกเราไปลุยน้ำกันเลยดีกว่า
ไปค่ะ ลุย
ดีใจ
และแล้วก็ถึงเวลาที่น้องๆทุกคนรอคอยแล้วล่ะค่ะ เพราะกิจกรรมต่อไปที่เหล่าลูกเสือน้อยแนะนำเป็นกิจกรรมที่คาร์บอนเป็นศูนย์เลยจริงๆ เพราะเราจะไปล่องเรือยางในแม่น้ำเพชรบุรีกันค่ะ
นี่คือลุ่มแม่น้ำเพชรบุรีเป็นแม่น้ำสายสำคัญของจังหวัดเพชรบุรีและบ้านถ้ำเสือซึ่งเดิมทีบ้านถ้ำเสือก็อาศัยน้ำอันนี้ดื่มกิน เมื่อก่อนนี้เราไม่มีถนนหนทางเราก็จะใช้แม่น้ำเพชรบุรีเป็นการล่องเรือขนพืชผลทางการเกษตร ปัจจุบันนี้เป็นเส้นเลือดสำคัญของบ้านถ้ำเสือที่ใช้แม่น้ำเพชรบุรีไปในการเกษตร แม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยถ้าเราล่องไปเราก็จะเจอป่าเจอการทำไร่ทำการเกษตรแล้วก็เจอต้นผักกูดที่ขึ้นอยู่สองฝั่งริมแม่น้ำ แล้วก็ผักเนี่ยส่วนมากเราจะไม่ได้ซื้อข้างนอก เราก็จะปลูกเองในโฮมสเตย์มีแปลงเพาะปลูกแล้วก็ถ้าเราไม่มีเราก็จะซื้อกับคนในท้องถิ่น
ทำกิจกรรม low carbon ทั้งวันกันมาจนเหนื่อย เหล่าลูกเสือน้อยก็อดไม่ได้ที่จะกระโดดลงเล่นน้ำ เย็นชื่นใจกันเชียวค่ะ
แต่ตรงนี้ลึกตรงกลางอะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาสำหรับอาหารเด็ดประจำท้องถิ่นกันแล้วค่ะ สำรับนี้ประกอบไปด้วยดอกอัญชัน ปลาตะเพียนในชุมชน และพืชผักท้องถิ่น เรามาดูกันค่ะ ว่าน้องๆจะแสดงฝีมือทำอะไรกินกัน
และนี่คือป้ากุ้งแม่ครัวมือหนึ่งของหมู่บ้านถ้ำเสือค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ โอ้เห็นน้องๆบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งของดีของเด็ดที่พลาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นเมนูตะเพียนฟูช่ออัญชันค่ะ
โอ้โห แค่ชื่อนี่ก็น่ากินแล้วใช่ไหมคะเจนนี่
ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นพวกเราพร้อมไหมคะ
พร้อมค่
พร้อม
อ่างั้น
งั้นต้องเริ่มตรงไหนก่อนคะคุณป้า
งั้นเดี๋ยวป้าแล่ปลาให้ แล้วทางนู้นก็เตรียมหั่นไว้เลยค่ะ เอาแต่เนื้อมัน
มือนะคะ
นี่เราจะได้เนื้อปลาแล้วนะคะ
เพื่อนว่ามันอาจจะต้อง
ป้ากุ้งครับได้แล้วครับทำอะไรต่อครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเจนนี่เด็ดผักกูดกันไป
โอ้ฝั่งนู้นเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะไป
ค่ะไวมาก
ช่วยกัน ปลาตะเพียนฟูช่ออัญชันของเรานะคะ ก็เป็นอาหารที่ low carbon ค่ะ เวลาเราจะทำอาหารชนิดนี้ไม่ต้องออกไปซื้อของภายนอกเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อาหารที่เราปลูกเองก็คือไม่ต้องไปใช้พวกสารเคมีพวกนี้
ค่ะ
เราก็ลดทุกอย่างเลย ค่ะ
อืมเห็นไหมคะไม่ทำให้เกิดคาร์บอนก็เลยเป็นอาหาร
ค่ะ
low carbon ที่นี่ก็เลยมีอากาศที่ low carbon ด้วย
ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วก็ก็พอแค่นี้ค่ะวัตถุดิบมีแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราไปลวกกัน
อืม
แล้วก็ทอดปลาค่ะเดี๋ยวใครจะเป็นมือทอดให้ป้าคะ
พี่เก่งค่ะพี่เก่งเก่งสุด
พี่เก่งค่ะ
เออ
เลยค่ะ
ในเมื่อทุกคนไว้ใจผมเดี๋ยวผมทอดเองครับ
นี
ได้เลยเดี๋ยว่ลองดู
มาดูกันว่าจะทอดเก่งสมชื่อหรือเปล่านะคะ
ได้กินเปล่าเนี่ยเดี๋ยวคอยดูกันสิไป
ไปะ ลุยค่ะ อันนี้เราทอดให้ตะเพียนมันฟูใช่ไหมคะคุณป้าเหมือนปลาดุกฟู
ใช่ค่ะ ทอดให้มันฟูแล้วก็กรอบเพราะว่าปลาตะเพียนมันเสี่ยงกับที่มีก้างเล็กๆอยู่ในเนื้อ
อืมอ๋อถ้าก้างเล็กๆมันกรอบมันก็กินได้ทั้งก้างเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ชูชามากค่ะ ได้ประมาณนึงแล้วงั้นอันนี้ไปทำน้ำยำได้เลยไหมคะ
ได้เลยจ้ะทำน้ำยำรอเลยจ้า
ได้ เทลงไป นั่นแหละค่ะแล้วน้องๆก็คนให้มันเข้ากัน นี่มะนาวสดของแท้เลยค่ะนี้
เดี๋ยวเราไปยำกัน
ฝั่งนู้นเรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับ
เยี่ยมมากค่ะฝั่งนี้ก็ผสมน้ำยำเรียบร้อยแล้วค่ะคุณป้า
อ่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปทำยำกันเลยไปลูกไป
ไป
นี่โอ
โอเค้เข้าให้เข้ากันจ้ะ
เป็นไงคะอัญชันเพื่อนทอดได้กรอบไหมคะ
กรอบมาก
ในการ์ตูนรอช้า
แล้วก็ราดลงไปเลย
เออ ใส่ตรงกลาง
ใช่ค่ะ
รอบๆได้เลย อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ
น่ากินไหมคะทุกคน
น่ากิน
น่ากิน
โอเคเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
ต้องช่วยกันกินนะคะอ่าทีนี้เอาผักกูดมา แล้วเจนนี่ทำน้ำยำเป็นแล้วแล้วไปยำผักกูดที่บ้านได้ไหมคะเนี่ย
ได้
โอ้
นี่
ย
และนี่คือฐานสุดท้ายของลูกเสืออย่างพวกเรา ชื่อฐานว่าอะไร
กินไม่เหลือ เสือร้องไห้ ฮึ
โหพี่การ์ตูนทำยังไงสอนเจนนี่หน่อย
กินไม่เหลือ เสือ ร้องไห้
แต่ตอนนี้เราจะร้องไห้แทนเสือนะคะ ถ้ายังไม่ได้ชิมค่ะทุกคน
ใช่ครับหิวมากเลยครับ
จริงค่ะ งั้นลงมือเลยไหม
ลงมือเลย
ลงมือเลยครับ ไป นี่ตักไปให้ครบทั้งสองอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่ง
ฉัน กับเธอ มาเล่น
เดี๋ยวจะกินให้เสือร้องไห้เลย
โลกใบนี้มีเรื่องมากมาย ให้เราได้ไปเรียนรู้
โอ้โห เด็กที่นี่กินผักกันเก่งมากค่ะ
ของหวานบ้านฉันและของกินทุกจาน อร่อยนะคะพี่ปั้น
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
สุดยอดมากครับ
โอ้โห หมดจานกันทุกคนเลยนะคะ แสดงว่าอร่อยจริง เติมกันมากี่รอบคะเนี่ย
สี่รอบ
สี่รอบ
สองค่ะสาม
โอ้โห ไม่ต่ำกว่าหนึ่งรอบนะคะ แล้วทุกอย่างที่อยู่ในจานเนี่ยก็มาจากในชุมชนเราทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนเลย
ใช่ครับ
อืมมาจากในถ้ำเสือของเรา วันนี้เราก็ได้มาผจญภัยเป็นลูกเสือเป็นไงคะ สนุกไหม
สนุกครับ
ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งปลูกต้นไม้ ยิงหนังสติ๊กปลูกป่า ได้เล่นน้ำกัน ได้ไปดูธนาคารต้นไม้ แล้วก็ได้มาทำอาหารอร่อยๆด้วย ถือว่าภารกิจลูกเสือในการเข้าถ้ำเสือวันนี้สำเร็จไหมคะ
สำเร็จครับ
และนี่แหละค่ะ คือหม้อข้าวหม้อแกงของชุมชนบ้านถ้ำเสือ ชุมชนต้นแบบแห่งการอนุรักษ์อย่างมั่นคงและยั่งยืน ก็คือการนำวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น มาสร้างสรรค์เป็นอาหารจานอร่อย และสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ ทำให้เกิดประโยชน์และคุณค่าอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ วันนี้หม้อข้าวหม้อแกงขอลาไปด้วยบรรยากาศความสุขในถ้ำเสือนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ของเปิดของโปรดเลย
เจนนี่เคยย่ำดินไหมคะ
เคยค่ะ นี่ไงคะย่ำอยู่ค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่คนละดินนะคะ อันนี้ดินเหนียวพร้อมไหมคะ
เวลาเรายิงพยายามเชิดหน้าข้างหน้าให้สูง
เชิดหน้าหนังสติ๊กหรือหน้าเราคะ
หน้าหนังสติ๊ก